มีการบัฟเฟิ
มีการบัฟกันด้วยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เชิญคุณหมากปริญครับ
คุณมาก
เอาล่ะครับผมตาผมแล้วนะฮะ
อ่ะให้หมากชูปฏิทินไปกล้องตรงนู้นเลยนะครับ
ผ มเปิดหน้าอื่นได้ไหม
ไม่ได้ต้องหน้าคุณอ่ะถ้าคุณอยากหน้าอื่นคุณก็หน้าอื่นไป
คำถามมีอยู่ว่า
เปิดหน้าเล็กด้วยใจร้ายมากเลย
ใจร้ายมากครับ ปฏิทินปีนี้ของเรานะฮะ มีนักแสดงทั้งหมด กี่คนครับ
โอ้ยคว่ำเลยคว่ำเลยคว่ำเลย
1 2 3 ฮึบ
เขาน่าจะมีถ่ายกันเดือนละ2 คน 10 9 8
มีกี่คนนะฮะมีกี่คน
7 6
บาง
5 4 3 2 1หมดเวลาเมื่อกี้แหละนับเหมือนกันใช่ไหม
ใช่นับ <laughs> กำลังดูว่าเอ๊ะเดือนไหนมี3คนไหม ไม่มีเลยนะครับผม
ไม่มีไม่มีเป็นคู่เป็นคู่
เป็นคู่นะครับก็12เดือนคูณ2ไปนะครับ24คนครับ
เย้
มีคน
24 คน
ใครตอบ 24
ตอบถูกด้วย
คนตอบมาเยอะมากเลยอ่ะ24เร็วมาก
นี่